สวัสดีครับผมเอราวัตฝ่ายขายรถบรรทุก อีซูซุนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถรุ่น nlr หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า รถบรรทุกสี่ล้อนะครับผม รถรุ่นนี้นะครับผม จะมีช่วงความยาวอยู่หนึ่งช่วงความยาวนะครับคือสามเมตรนะครับ รุ่นนี้จะสามารถติดตั้งในส่วนของตัวถังที่เป็นแบบตู้นะครับผมตู้บรรทุกตู้เปียกตู้แห้งอย่างเงี้ยได้ตู้เย็น ตู้เย็นที่มีเครื่องทำความเย็นได้แล้วก็สามารถที่จะติดในส่วนของกระบะ นะครับกระบะบรรทุกได้มีคอกอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สามารถที่จะติดในส่วนของ ลิฟต์ท้ายด้วยนะครับผมเอาไว้ขึ้นของนะครับผม เวลายกขึ้นของคนยกไม่ไหวอย่างเงี้ยนะครับสามารถที่จะติดได้นะครับ แล้วก็น้ำหนักบรรทุกรวมของรถสี่ล้อใหญ่รุ่นนี้นะครับ จะอยู่ที่ สี่จุดห้า ตันนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูอุปกรณ์ที่ติดตั้งมากับโรงงานนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับ ก็ จะมีแบตเตอรี่นะครับผมที่มาจากโรงงาน ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็ กล่องฟิวส์นะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมจะยกหัวขึ้นดูนะครับ ยกหัวขึ้นให้ดู รถของเราเนี่ยเป็นระบบควบคุมโดยคอมพิวเตอร์นะครับจะมีกล่อง อี ซี เอ็ม ควบคุมในการทำงานของรถนะครับ นะครับเวลาต่อตัวถังเนี่ยจะมีการเชื่อมนะครับ จะมีการเชื่อมตัวถังเนี่ย ก็แนะนำให้ถอดกล่อง อี ซี เอ็ม นะครับผม มันจะมีปลั๊กปลั๊กถอดแล้วก็ มาถอดขั้วแบตนะครับ พอ เชื่อมเสร็จ นะครับ ติดตั้งตัวถังเสร็จก็ ให้ประกอบนะครับปลั๊ก อี ซี เอ็ม นะครับผมก่อนแล้วก็ มา เชื่อมในส่วนของขั้วของแบต ไอ แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เครื่องของเราเนี่ยเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับผมสิบหกวาล์วเป็นเครื่อง สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับ อ่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นะครับตัวนี้ อ่านะครับ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ มาตรฐานที่มากับ Isuzu นะครับ นะครับ ปิดหัวลงไปนะครับ แล้วก็เดินมาฝั่งนี้นะครับ อันนี้จะเป็นยางอะไหล่ นะครับ รุ่นนี้จะเติมลมยางอยู่ที่แปดสิบห้าปอนด์นะครับผมแต่ว่ายางอะไหล่เนี่ย แนะนำให้ดูแลเป็นพิเศษนะครับเติมมากกว่ามากกว่ายางที่วิ่งปกติอยู่สองปอนด์นะเนื่องจากมันจะมีการ เขาเรียกว่าอะไรการคลายของของ การคลายของของลมนะครับการซึมออกของลมมากกว่ายางที่ใช้ปกติก็เติมมากกว่าสองปอนด์นะครับผมก็ประมาณสัก แปดสิบเจ็ดนะครับเพราะว่าล้อเดิมมันแปดสิบห้านะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ จะเป็น ถังน้ำมันดีเซลนะครับเจ็ดสิบห้าลิตรสามารถเติม บี ยี่สิบ ได้ตัวนี้จะเป็นกรองอากาศนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ น้ำยาหล่อเย็นนะครับ แล้วก็ที่ลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับผมที่ไม่ได้มาจากโรงงาน ก็จะมีในส่วนของ อุปกรณ์อัปเกรดการรองรับน้ำหนักนะครับ ซึ่งจะมีโช้คนะครับโช้คจะเป็นโช้คเบอร์สาม ก็เปลี่ยนทั้งสี่ต้นเลยครับแล้วก็จะมีเสริมแหนบ หน้าหนึ่งหลังสามแผ่นนะครับ เสริมเพิ่มนะครับแต่นี้เรามีใบวิศวะรับรองให้นะครับในการการเสริมการรองรับน้ำหนักเนี่ยนะครับ นะครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้นะครับ ISUZU NLR หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับผมสามารถจดทะเบียนป้ายเขียวได้นะครับไม่ติดเวลานะครับผมวิ่งได้ไม่ติดเวลา ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ติดต่อผมได้นะครับคุณเอจัดให้นะครับผมหรือติดตามที่ อ่า YouTube The Truck Thailand นะครับผม หรือ จะติดต่อผมโดยตรงได้เลยก็คือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า ห้า สอง หก เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ โทรมานะครับ ขอบคุณครับ